เรียบร้อยแล้ว อันนี้จีจี้กินหลายหน่อย อันนี้บักลีโอกินหน่อย จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ เอาลีโอ กินซ้ำนี่ละมึง ไอ้จี้ มาบัดนะ อืมกิน อย่าลีลาได้กินสาเสร็จมึงลีโอเด้ ปุ่นเบิ่งลีโอมันกินนะ <laughs> อย่าไก่ลีโอลีโอกัดคอเลยมันหวง ไปกินของเจ้าของอ่ะ มันเบิ่งอิหยังติดนี่ สิเอาออกให้ โอ้ลีโอก็สิแซ่บคัก เอากินได้ไว ลีโอสิหมดแล้วนี่ หมดแล้ว โอ้ยจีจี้มันลีลาครับ ลีโอเบิดแล้ว ถ้าเซากินนี่เสร็จบักลีโอเลยเนี่ย น่ะมันแนมมันแนมอยู่น่ะมันแนมอยู่น่ะ น่ะมันเสี่ยงตาเบิ่งอยู่นั่นนั่นนั่นย่างย่างอ้อมรถย่างอ้อมมาแล้วย่างอ้อมมาแล้ว ทำท่าทำท่านี่ถ้าจีจี้ออกปุ๊บนี่เสร็จเลยนี่ ทำท่าทำท่า นั่นนั่นนั่นไปแล้วไปแล้ว เนี่ยเสี่ยงตาเบิ่งแล้ว ฟ้าวกินนะไอ้จี้ นั่นนั่นนั่นวนมาแล้ว <laughs> มึงออกจากถุงนะมึงเสร็จนะมึงบ่ได้กินนะ อย่ามันจ้องอยู่นั่นมันจ้องลีโอมันจ้องอยู่นั่นน่ะ เนาะหิวก็จั่งมากินเด้อ ย้ายมาไว้นี่ให้ ไปละ